สวัสดีครับ ลุงไม่ได้มาหลายวัน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ต้องไปหาหมอ เรามีนัดกับหมอทั้งหมอ ผ่าตัดสมองและก็หมอผ่าและก็หมอสายตา เลยไม่ได้มาทำคลิปไม่ได้มาพูดคุยกับผู้ฟัง ก็เป็นที่ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ข่าวดีที่หมอสมองบอกว่า สมองของลุงนั้นเรียบร้อยดี ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่ต้องกินยาแล้ว แล้วก็ หมอก็ไม่ได้นัดมาแล้ว ไว้ มีปัญหาอะไร ค่อยไปหาหมอ ส่วนอีก วันสองวันต่อมา ลุงก็ไปหาหมอตา ก็เป็นข่าวดีอีกเช่นกัน หมอตาบอกว่า ตาของลุงนั้น มีต้อกระจกอ่อนๆไม่ต้องถึงขนาดผ่าตัด ตอนแรกที่ลุงมองไม่เห็น และต่อมามองเห็นแล้วก็เป็นภาพซ้อน นั่นเป็นเพราะ อาจจะมาจาก เลือดที่ออกในสมอง หรือไม่ก็กระทบกระเทือนจากการผ่าตัด เพราะลุงจำได้ดีว่า ช่วงแรกๆที่ลุงรู้สึกตัวมานั้น ตาลุงมองไม่เห็น มองหน้าบุคคลไม่รู้จัก และพอเริ่มมองเห็นมันก็เป็นภาพซ้อน มองเห็นใบหน้าคนเป็นสองใบหน้า แล้วค่อยๆปรับตัวมาเรื่อยๆ ซึ่งหมอตาบอกว่า มันจะค่อย ดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะดีขึ้นเป็นลำดับ ขอให้ใจเย็นๆ แล้วหมอก็นัด เพื่อจะดูต้อกระจกอีกหลายเดือน ก็นับว่า เป็นข่าวดี ข่าวดีที่ลุงจะได้ใช้ชีวิตอย่างคนปกติ ไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าวันไหนต้องไปหาหมอ ไปหาหมออะไรไปหาหมอที่ไหน ก็เป็นอันว่า เรื่องสมองลุงไม่ต้องไปหาหมอและลุงก็ไม่ต้องกินยา ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ส่วนหมอตาก็ดูแต่ การพัฒนาของโรคนั่นก็คือ โรคต้อกระจก ส่วนอาการอย่างอื่น หมอบอกว่า มันจะค่อยๆดีขึ้นมันจะค่อยพัฒนาขึ้น วันนี้ ลุงจึงมา เรียนให้ทราบ บอกให้ทราบว่า ลุงนับวันจะ มีชีวิต ใช้ชีวิตอย่างคนปกติมากขึ้น ไม่ต้องวิตกกังวลว่าวันนั้นวันนี้ลุงจะต้องไปหาหมอไปหาหมออะไร ก็นับว่าเป็น ข่าวคราวที่ดี เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ลุงจะได้ ใช้ชีวิตอย่างคนปกติเขาเสียที สวัสดีครับ